Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางเข้าสู่วัดถ้ำเสือนะคะอีก15นาทีก็จะถึงแล้วน,นะคะแล้วก็ให้เวลาลูกทัวร์30นาทีนะคะเจอกันที่รถค่ะ What? ะะคะตอนนี้เราอยู่กันที่สะพานข้าวแม่น้ำแพรนะคะตอนนี้เราปล่อยให้รถทัวร์พักกินข้าวเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะและเดี๋ยวอีกสักครั้งนึงเราก็จะได้เวลาเข้าที่นันกก่นค่ะ สค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สวนไซเออร์ีสอร์ทนะคะจ,กกจังหวัดกาญจนบุรีนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้วันที่ที่เร์พาทุกท่านมาพักที่นี่กันนะคะนี่คือจะเป็นส่วนของห้องพักด้านทั้งหมดนะคะก็จะมีในแพรอีกส่วนหนึ่งนะคะส่วนลูกเพื่อของเราจะพักกันในโซนนี้ทั้งหมดนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องพักที่ ค่ะตอนนี้นะคะเราได้พาทุกท่านเข้ามาชมห้องพักกันนะคะอันนี้คือจะเป็นห้องพักที่ลูกทัวร์ของเราพักกันนะคะอันนี้จะมีสองฝั่งนะคะนี่ค่ะตอนนี้ก็แล้วก็จะห้องน้ําก็จะอยู่ด้านในนี้นะคะค่ะแล้วก็จะมีฝั่งนู้นอีฝั่งหนึ่งนะคะค่ะอันนี้นะคะเป็นส่วนของโซนที่พักในแพรนะคะที่จะไม่ให้่ออกอันนี้ก็คือด้านใน้องพักนะคะลูกทัวร์เอาของมาวางเลย ค่ส่วนห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ารวมนะคะแต่ว่าสวยแล้วก็สะอาดมาก We are young, we run free, stay up late, we don't sleep, got our friends, got the night, will be alright. we